ระบายดีห้ามเข้าวงกลมนะค่อยระบายนะอย่าให้โดนวงกลมนะ
โดนให้เขาให้ระบายสีกลมๆ
เก่งครับ ให้ระบายสีอื่นวงกลมระบายสีอื่นไงใช่ไหม เราต้องระบายให้โดนวงกลมนะใช่ไหมจะระบายสีอื่นสวยๆใช่ไหม แล้วทั่วทั่ว
สีแดง
ยังไม่เสร็จเลยยังไม่หมดยังเอาให้เสร็จกันยังไม่เต็มเลย
สีเนี้ยสีเนี้ย
ใครครับโอเคครับ
สีนี้
ครับระบายให้เสร็จก่อนเดี๋ยวระบายวงกลม
สีนี้
ยังไม่ครบเลยยังไม่เต็มเลยให้มันเต็มก่อนสิ
ไม่ใช่สีนี้สี
สีสวยกว่า
ไปดูก่อนดิ ไม่ใช่เรื่องพูดจริงๆนะ
อย่าให้เราลงกลมนะโอเค ค่อยระบายค่อยระบาย เห็นไหม
ตรงมีอันหนึ่ง
ก็อย่าให้มันโดนดิต้องระวังดิครับ
ข้างไฟรถไฟไปโดนมันอ่ะรถไฟไปโดนกับตัวหญ้า น่ะหญ้าไฟ เขาเก็บหญ้าอยู่คนเขาหยิบหญ้า เขาเก็บหญ้าอยู่ เขาเก็บหญ้ากหมกนางเขาเลยรถไฟไปโดนมันเลยอีกตัวหนึ่งน่ะ
อย่าไปโดนมันนะระบายดี โอเค ได้ยัง ได้ยังครับมาแล้วยังโอเคสีอื่นสีอื่นสีอะไรดี
สี
สีอะไร สีอะไรดี
สีเหลือง
หยิบไปหยิบไป
สีเหลืองนี้บอกว่า
หยิบไปไหนหยิบไปไหน ระบายวงกลมระบายวงกลม
น่าจะเป็น วงกลมเหรอ
ใช่ครับ พอแล้ว จะให้ออกนอกวงกลมดิ เบาเบาเบาออกวงกลมแล้วเบาๆ ข้างหลังระบายยัง
มัน
สองอันเนี้ยระบายยังอันเนี้ย
เหยียบมือหนูอะ
โอเค ข้างบนสีอะไรสีเขียว
แล้วเป็นตัวเนี้ย
สีเขียวไง
มาดูอ่ะ
ข้างบนสีเขียว
ก็เป็นสีเขียวอ่อน เหมือนกับสีเขียวอ่ะ
ช้าๆค่อยระบายช้าๆ ไม่ต้องรีบจะได้เข้มๆหนาๆออกแรงเยอะๆ
เนี่ยหนูมีอันเดียว
โอเค อยาก